อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ทุกยอดวิวเนาะที่ติดต่อติดตามกัน เดินทางใกล้ไกลนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันเลยนะคะ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันทุกท่านด้วยนะ วันนี้ค่ะน้องปานนำเครื่องรางยอดนิยมนะคะ มีหลากหลายท่านเลยชอบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวงากะลาแกะนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องรางที่มีฤทธิ์ในตัวเนาะ เป็นทนสิทธิ์ในตัวนะคะ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นเขี้ยวหมูป่าแกะหนุมานนั่งแท่นค่ะ หลวงปู่แก้วนะคะ ที่วัดแก่งดินสอเนาะ ที่ปราจีนบุรีอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์นะคะ ที่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเริ่มเข้ามาเก็บสะสมนะคะ วัตถุมงคลของท่านมีออกมาเยอะมาก ก็ถือว่าทนุบำรุงนะ พระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็หลวงปู่น่ารักมากๆ นี่เขี้ยวนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ ที่น้องปานำมารีวิวแล้วน้องปารู้สึกว่าพอพอดูแล้ว อืม ชอบนะ คือสีเขาสวยอะ เขี้ยวสีสวยมากนะคะ แล้วก็ สร้างน้อยด้วยนะคะ เพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า เขี้ยวเท่านั้น มีเลขมีโค้ดนะคะ ชัดเจน น้องปาลองวัดดูแล้วนะคะ จะประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะคะ ความยาวเนาะ ก็แล้วแต่เขี้ยวนะคะ เพราะว่าไม่เป๊ะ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  กันทุกเขี้ยวหรอกเนาะ เพราะว่า แต่ละแต่ละตัวก็แตกต่างกันไปนะคะ รุ่นนี้ถือว่าสวยค่ะ เป็นหนุมานนั่งแท่นนะคะ นี่ รายละเอียดก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็นี่เลยค่ะ ตามที่น้องปาแจ้งเลย แล้วก็ที่เห็นในคลิปเลย อานุภาพเนาะ พุทธคุณของเขี้ยวนะคะ ก็เรื่องมหาอุด มหาอำนาจนะคะ คงกระพัน ป้องกันภัย อ่า ก็เป็นเด่นทั้งเรื่องมหาอุด มหาอำนาจ อืม แล้วก็หนุมานเนาะ อะไรที่แบบว่าทำเกี่ยวกับเรื่องการงานเรื่องอาสา อ่า อาสานู่นอาสานี้อะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็ ก็ ก็สมควรที่จะใช้หรือว่าบูชาหนุมาน นี่สวยงามค่ะ งานข้าราชการก็ได้นะคะ ก็ป้องกันภัย มหาอำนาจ คงกระพันทางมหาอุดเนี่ยแหละ แคล้วคลาดคงกระพันนะคะ ได้สารพัดเลย เขี้ยวเนาะ เป็นหมูป่าแกะนะคะ ก็น้องปลาเหลือเพียงเท่านี้ ไม่มีแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลย อะไรที่หมดจากทางร้านแล้วน้องปลาจะไม่ค่อยเอาเข้ามาเนาะ จะเพราะว่าน้องปลาเป็นสะพานบุญทุกวัดอยู่แล้วนะคะ ทุกรุ่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่ น้องปลา ตัดมาหรือว่าเอามาหน้าร้านเนี่ยชัวร์ที่สุดแล้ว จะไม่มีการไปซื้อหลังจากที่ของที่ร้านหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทย์ สวัสดีค่ะ เหลือเพียงเท่านี้นะ มีอีกหลายรุ่นนะอืม